อ่า วันนี้ของเยอะ
อ๋อ รถเพิ่นล่ะ แม่บ้านเพิ่น ทองทองหนึ่งค่ะ
เมื่อกี้เมาส์เมาส์รถเลยนะจ้ะ รถหนึ่งคัน อุ้ยหน้าเหมือนปวดขี้เลยอะ
เห็นงานอยู่หนีมา สิบสี่ปีแล้ว ตอนนั้นเงินเดือนพันหาตอนนี้ขยัน
กับปัญหาคือเก่า
ซื่อสัตย์ก็ยังได้พันหา
นี่รถรถคันนี้รถคันนี้เข้ามาส่งนะคะ นี่นะ ปกติปกติหนึ่งคันเขาจะไปแบบ สองสามล้าน แต่ว่าวันนี้ เหมือนมาลงที่ร้านนี้ร้านเดียว
ร้านเขาร้านเดียวเลย
เขาก็ได้
ผมว่ามาไป
อุ๊ย
ต้นเดียวเขาไปใส่โปรโมทที่ Shopee นะคะ
ตัวอะไร ตัวอะไร
ได้นะคะ Shopee
งานไม่ได้
เห็นว่า ไม่ว่าพี่ปิ๊บซื้อที่ Shopee
อ่ะ อันนี้ก็เช็ค
แย่แย่
เช็คของ เอ้าตอนไปไอสแกนล้างไปเนี่ย
นั่งไหน
ล้างข้างหลัง
บ่
เอ้าเราอันนึงไม่ได้เห็นตัว
อันนี้บินแรกเป็นวันนี้
ที่ท่านแล้วอยู่นี่
เอ้าต้นเอาอันอันลายก่อนตัว ถามซื้อจะถามซื้อจะบ่เห็ด
มันขึ้นเป็นอันแรกเลย
เอา
มันขึ้นอันแรก
<laughs> หามเลย เอาเราอันนั้นอยู่ใส่ถามเพิ่นไป
อืม
เหรอ เออหาเอารถคัน เอาผู้ใดเห็นรถเลย
มาแล้วไง เขาก็หอ
นี่
ฮะ
อีหมิงอีหมิงของอีโต
<laughs>
กวน เขาก็ไม่ได้
ขนมอะไรก็ว่างหมดแล้ว
บอกว่าไม่ได้ไหม กับแมน
ของก็เลยมาพอดี พอดีเดี๋ยวขายไส้อันสวัสดิการนี่นะคะ พี่ๆ
โอ้แล้วชอบจริงๆ
ใบใบไอ อันนั้นของอยู่ใส่จ้ะ
มันยื่นให้พี่เพิ่นข้างนั้นได้
อ๋อ โอเค
ตะกร้า อ้วนติดไม่รู้
อ่ะ นี่นะคะ ใบส่งของ ของเรา มีประมาณห้าร้อยรายการจ้า วันนี้นะคะ จากฉบับนี่ อ่ะ นี่นะ ประมาณนี้นะคะ เราก็มา พอแล้วแหละเนาะ ไม่รู้จะถ่ายอะไรแล้ว <laughs> นี่เด้ต้น นี่เด้พี่ว่านี่แท้เลย
แต่ขามาไหมอะพี่อะ
เออเรามีมีอะไรมีขาเสียบอันนี้วะจ๊ะนั่น เฮ้ย เราจะได้ อืม
แกะเลยป่ะครับ
แกเรียกอะไรจ้ะอันนี้อันคือรู้ว่ามันเป็นขาจ้ะไอเป็นผู้แพ็คติ
มัน เพิ่นให้ไปนับต่อครับน่าจะ
อ๋อ
ยี่สิบห้าต่อครับ
จ้ะ อันนี้นะคะขาเขาก็สิมันเฮ็ดแบบนี้แม่จ้าทำแบบนี้เหมือนร้านอื่นๆนะคะ นี่เนาะอันนี้สินค้าขายดีอันสมมุติสมมุติ มันก็จะตั้งแบบนี้เฮ้ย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  นะคะประมาณนี้
สมมติว่า ป่าดีกว่า
อ่ะผู้เช็คก็เช็คไปเดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะคะวันนี้ของของลงเยอะกว่าทุกรอบ เดี๋ยวขอไปดูกับน้องก่อนเดี๋ยวจะไปเขียน
แต่บอกเพื่อนว่าไอเอิญพี่ไม่มาปากอะไร
เดี๋ยวจะมาปริ้น เอี้ยงก่อน
เฮ้ยปากแตกเลยนะ เออไอ้มาเลยไม่มาปาก
ย่างไปว่าแม่
ไปมาเลยพี่ ย่างไปว่าสะดุดขาจะคล้องเด้
ลองไม่บายดูไม่บายดู โอ้ยหน้าแบบทอแรงมาก สวัสดีค่ะ